สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกับรายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอยกันอีกครั้งนะคะสำหรับปีม้าปีใหม่ที่เป็นปีน่ารักนะคะ เราจะต้องทำตัวให้แข็งแรงคึกคักแบบม้าค่ะ ออกกำลังกายนะคะทุกวันดื่มน้ำมากๆ แล้วรับประทานผักผลไม้เยอะๆค่ะ แล้วสำหรับ Veggie Lovers นะคะ คนที่รักการรับประทานผักเนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะมีเมนูที่เป็นลูกครึ่งจีนนะคะ ผสมผักไทยค่ะ เช่นผักหวานแบบนี้ละค่ะ ซึ่งเป็นผักที่เราไม่คุ้นเคยกันนะคะสำหรับคนสมัยใหม่นะคะ แต่ว่าพื้นบ้านของไทยเนี่ยรับประทานผักหวานกัน มีประโยชน์มีวิตามินมากมายค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปชมกันว่าจะเป็นเมนูอร่อยอะไรนะคะ เมนูอร่อยๆนะคะ ของเราวันนี้ที่เป็นสำหรับ Veggie Lovers โดยเฉพาะเลยนะคะ เขาจะต้องรักเรามากถ้าเราทำให้เขารับประทาน เพราะว่ามันไม่น่าเบื่อค่ะ คุณผู้ชมคงเคยรับประทานผักหวานกันมาแล้ว แน่นอนบะหมี่คุณผู้ชมก็คงเคยรับประทานค่ะ แต่ว่าบะหมี่ผัดผักหวานเนี่ยคงยังไม่เคยใช่ไหมคะ
Made the air feel like it was dancing. Your eyes, like an old colored vinyl, were hiding in grooves a smile like a sweet aria. I was searching for something divine and ended up making.
เราจะมีเสน่ห์ส่วนประกอบสำคัญ2อย่างนะคะ ก็คือนี่ค่ะซอสพริกนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง แล้วก็เจ้าสมหวังนะคะ กรอบๆ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้มีกลิ่นอายของความเป็นจีนก็คือน้ำมันงานะคะซีอิ๊วทั้ง2อย่างขาวแล้วก็หวานนะคะ เสร็จแล้วจะมี ซอสหอยนางรมนิดนึงพริกไทยแล้วก็กระเทียม ทำไม่ยากนะคะคุณผู้ชมลวกบะหมี่มาแบบอัลเดนเต้มากๆ ก็คือลวกมาค่อนข้างไม่เละนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่กระเทียมลงไปผัด ให้หอม
Mistaken for sea, like a
จากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราจะนำซอสหอยนางรมแล้วก็ นะคะซีอิ๊วหวานของเราเนี่ยลงไปก่อน ตามด้วย สมหวัง คลุกเคล้าให้สมหวังของเราเนี่ยเคลือบ ซอสนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ซอสพริก นะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชม ซอสลงไปหมดแล้วเราจะใส่ เจ้าตัวผักหวานนะคะคุณผู้ชมเด็ดยอด นะคะและ อย่า นำเอาตัวที่มันแข็งแข็งก้านลงไปนะคะเพราะมันจะแข็งมาก ผักหวานจะมีกลิ่นเฉพาะตัว ซีอิ๊วขาวน้ำมันงาใส่ทุกอย่าง นะคะตามด้วยซีอิ๊วหวานอีกสักนิด เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ ชิมรสนะคะ ต้องการความหวานเพิ่มขึ้นอีกสักนิด ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ1ช้อน พอผัดนะคะ ผักกำลังสุก แต่ไม่สุกมากนะคะน้ำซอสได้ที่คุณผู้ชมก็จะนำบะหมี่นะคะลงไป แล้วคลุกด้วยความรวดเร็วมาก ยกลงจากเตาทันที
Clouds blue at shadows, tricked by the same sense of wanting, like silence mistaken for knowing, like a desert.
ผักหวานของเราก็ยังเขียวอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ สมหวังของเราก็ยังกรุบกรับ
We belong to each other.
ก่อนเสิร์ฟนะคะคุณผู้ชมโรยพริกไทยขาว ตามแบบฉบับของจีนแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ผัดบะหมี่ผัดผักหวานแล้วล่ะค่ะ